รีวิวนะครับ เป็น Isuzu นะครับ dmax สองพันยี่สิบสอง นะครับ ติดตั้งกล่อง โนเวล Pro นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอเดิมนะครับ เราสามารถใช้หน้าจอเดิมได้เลย ไม่ต้องไปเปลี่ยนจอ Android นะครับ เพราะว่าตัวนี้หน้าจอ เก้า นิ้วแล้วนะครับ แล้วก็ติดตั้งโดยที่ ใช้ตัว Pro ของ Novel นะครับ สามารถใส่ซิมการ์ดได้เลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ติดตั้งมีแค่เสียบช่อง USB นี้นะครับ สามารถทำให้จอเล่นได้เลยทุกแอปพลิเคชันนะครับ แบ่งสองหน้าจอก็ได้นะครับ อันนี้ อันนี้เป็น YouTube อันนี้เป็น Google Map นะครับ แล้วก็ อันนี้เราสามารถ เล่นเต็มจอต่างหากได้นะครับ อันนี้ อ่า อันนี้เป็น d-max นะครับ สามารถใช้งานได้เลย ทำงานรวดเร็วนะครับ ตัวนี้เป็น Snapdragon แท้เลยนะครับ แปด คอ นะครับ เราจะดูในส่วนของทีวีก็ได้นะครับ ลูกค้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันด้วยตัวเองก็ได้นะครับ กล่องเดียวนะครับ จบเลยนะครับ ดูในส่วนของทีวีนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนช่องนะครับ แตะ ซี เอช ตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้ Workpoint นะครับ ทุกอย่างในรถเหมือนเดิมนะครับ control พวงมาลัยใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ อันนี้เรา test กล้องถอยหลังให้ดู นะครับ ที่ใส่เกียร์ถอยหลังให้หน่อย กล้องหลังใช้งานได้ครบเลยนะครับ ระบบในรถไม่มีอะไรเสียหายเลยใส่คืนได้เลยครับ ก็สามารถใช้งานใช้งานได้เลย กล่องเดียวจบเลยนะครับ ตัว Novel ตัวนี้ตัว Pro นะครับ สามารถใช้คำสั่งเสียงใช้คำสั่งเสียงพูดก็ได้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไป test คำสั่งเสียงให้ดู นักร้องข้ามกำแพง ตลกหก ตลกหกฉาก อันนี้ก็สามารถใช้คำสั่งเสียงได้เลยนะครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับขอบคุณครับ